อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว และนี่ก็คือ จะว่ายังไงดีครับ ช่วงเรื่องเล่า แต่ก็เป็น เอาเป็นว่าทุกคนครับ นี่คือเรื่องที่สมมติกันขึ้นมา ตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง เป็นแค่สิ่งสมมุติ ที่เรานั้นทำเพื่อความบันเทิงกันในคลิปนี้ และเรื่องมีอยู่ว่า มันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตกับแฟนสาว และเริ่มเป็นบทสนทนามันจะฟังดูง่ายกว่า เสียงเปิดประตู ดังเอียกกลับมาแล้วครับผมอะไรนี่คือที่รักโกนเชื่อโกนโอ้เอาใหม่กันอีกทีเฮ้ยไม่ใช่ ประมาณว่าดวนแฟนบ่นคือเรากลับมาบ้านช้าและไม่สิ เอาเป็นว่าตัวละครผู้ชายชื่อซงเฮนะส่วนตัวละครผู้หญิงชื่อแกซง แกซงถามซงเฮว่าทำไมถึงกลับมาช้า แล้วอะไรรู้ไหมผู้ชายนี่ที่เขาเป็นคนเฮฮาอยู่แล้วเขาก็ตอบผู้หญิงไปว่าโอ้โหเธอจะกลับมานี่ไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเธอเลยนะแบบมันก็ต้องมีประทับใจกันบ้างป่ะเออและทำไมมันดูไม่ค่อยดีขึ้นก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้กระตุกจิตกระชากไฟฟ้าแฟนสาวแน่นอน ซึ่งผมก็กำลังหาคำตอบอยู่เหมือนกัน อันนี้หมายถึงตัวละครในเรื่องที่เป็นผู้ชายที่ชื่อซงเฮนะ ส่วนตัวละครผู้หญิงก็ เป็น คนน่ารัก งอนเก่งหายง่ายแต่ก็ แบบนั้นแหละดีละ น่ารัก ผมคิดเสมอว่า อะไรจะทำให้ ขออภัยด้วยนะครับ ผมคิดเสมอว่าอะไรจะทำให้การง้อนั้น มันเป็นเรื่องง่าย มันดีนะ ที่ คนสองคนจะง้อคืนดีกัน ยิ่งคู่รักด้วยแล้ว ยิ่งเป็นอะไรที่ นี่แหละ เป็นเรื่องที่ดี และ พูดตามตรงในการไลฟ์ ครั้งนี้ ไม่เลยเป็นวิดีโอมากกว่า ในเทปนี้ของเรา กับคนดูช่องแชท ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดู เอาละเรามาต่อกันเลย อาจจะติดๆขัดๆกันบ้าง แต่ก็ อยากจะเล่าให้มันดูสนุก และได้ ข้อคิดอะไรไม่มากก็น้อย เผื่อ คุณผู้ชม ชอบอะไรแบบนี้บ้าง เอาตามตรงผมก็อยากทำแบบนี้มานานแล้ว ในการมา ไลฟ์พูดคุย หรือเล่าเรื่องอะไรแบบนี้กับ ทุกคนในช่องแชทนะครับผม โอ้โห ก็นะ มันก็จะเขินๆหน่อยๆมัน ไม่มีอะไรมากเพราะมัน ก็แค่ จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ มัน ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ ผมเราว่า สตรีมเมอร์หลายท่านก็คงจะเป็นเหมือนกัน เออ เหมือนเราเจอนอกเรื่องกันมาเยอะแล้วเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันต่อ ในการง้อคืนดีมันจะต้อง บางทีอาจจะใช้แค่ใจแค่ความรัก อย่างเดียวมันก็ ก็บางทีเราก็อาจจะคิดง่ายเกินไปหน่อย แต่ เพราะว่าการง้อแฟนนี่มันไม่ใช่อะไรที่มันจะ เป็นเรื่องง่ายเลยจริงๆ เราก็คิดแบบนั้นไม่ล่ะสหาย ยังเกินที่ต้องพูดว่า ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับกับแฟนสาวทุกครั้งที่กลับมาบ้านสาย นั่นเป็นเรื่องที่ มีกันทุกบ้านหรือเปล่า ผมเองก็ไม่รู้ และคุณผู้ชมคิดว่ายังไง แต่ ตัวละครชายในเรื่องนี้เขาจะต้องประสบเจอกับ เหตุการณ์มหัศจรรย์ในทุกๆวัน อย่างเช่นบางครั้ง เออมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ เขาอยู่กับ เอ่อไปหาเพื่อนอีกสองคน คนหนึ่ง เป็นผู้ชายตัวสูง ส่วนอีกคนเป็นผู้ชายขนาดกลาง ก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วเขาก็เล่น ขำๆกันอย่างเช่นเฮ้ยเพื่อนเล่นอะไรกันอยู่ นี่เขาก็ เดี๋ยวขอหาอะไรมา เป็นเอ่อ อย่างเช่น อืม แป๊บหนึ่ง อ่ะ กลับมาแล้วท่านผู้ชม สมมติว่า ถ้าคนเรา เดี๋ยวนะ เข้ากล้องไหมนี่ ใช้ใจมันสำคัญอยู่แล้ว คือความรัก แต่ผู้ชายเขาไม่ค่อยพูดกันเรื่องนี้พอพูดกันไปกันมาก็กลายเป็น ออกทะเลกันเฉย อืม แบบ กินความรักเข้าไปแบบงำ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  แล้วก็ กลายเป็น อัจฉริยะด้านความรักอย่างเช่นอืม อืมสุดยอดเลยอืมของดี รถ mini heart ความรัก และ เอาละที่รัก อืมไม่มีอะไรสักหน่อย โอ้โห ดมตุส อะไรไหม เป็นการ roleplay ที่ เล่นประจำในหมู่ชายแต่พอไปเล่นกับ แฟนจริงๆจังๆแล้วมัน เกิดการ ปล่อยกระแสคลื่นพลังฮาคิไฟฟ้าออกมา และ ใช้พลังจิตไม่ได้อะ แบบ เธอพลาดแล้วล่ะที่รัก เธอจะต้องชดใช้ แต่พลังจิตไม่เข้าเลย ฝ่ายหญิงตอบโต้อย่างรุนแรงด้วย พลังแห่ง นารีพิฆาต สยบ แฟนหนุ่มซึ่งก็คือซงเฮ และแกซงก็คือคนที่ คู่กรณีที่ ก็อย่างว่าแหละ คู่นี้น่าจะต้องไป ที่อำเภอนะต้องไปจดกันที่อำเภอนะคู่นี้ผมว่าดูแล้วน่าจะไปกันได้ แล้วช่องแชทคิดว่ายังไงครับผม ผมคิดว่าเพื่อนอีกสองคนน่าจะ เป็นคนหาเรื่องอยู่นะ ที่ฟังมา แต่ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนที่มาติดตามรับชมรับฟังกัน ขอบคุณมาก ขอให้เป็นวันที่ดีนะทุกคน ขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม